กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel สบายดียามแลงๆเนาะพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับน้องมิวกี้เนาะพี่น้อง ชีวิตประจำวัน ตกแรงมากะ เอาน้องมิวกี้เนาะพี่น้องเปลี่ยนสะพอนเพิ่นเนาะให้สะพอนเพิ่นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อาบน้ำอาบในเนาะเปลี่ยนกันเอาพี่น้อง ถ้าบ่เปลี่ยนกะ บ่ได้เนาะพี่น้องต้องเปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนกันกินข้าวกินน้ำ น้ำแรกชิวน้ำพอ อืมสบายดีไหม ไปดีป้าลุงไหมโอ้โห ไปดีไหม ไปดีเนาะมาขึ้นไปดี ไปดีเด้อ ไปดีป้าลุง <laughs> ชีวิตประจำบ้านเนาะพี่น้องแต่ละมื้อ ยามแรงมา มาแต่ข้างนอกกะ แรงมากันแล้วเอาลูกเอายังเปลี่ยนกัน เพิ่นบ่เคยเห็นไทยฮะไทยอยู่ในหันน่ะเบิ่งดูฮะแม่นบ่มิวกี้ ฮะ แม่นบ่ เอ้ ฮะแต่ตกแรงมากก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเลย ฮ้อนยังเอ้าอยู่เนาะ พอเข้าหน้าฮ้อนเลยพี่น้อง อ่า ไปเดี๋ยวสิพาย่างเลาะเด้อ พาย่างเลาะลิ้นยามแรงพี่น้อง เพราะเพิ่นบ่ให้ ยามแรงแล้วมักให้ พาไปเข็นเนาะเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ยามแรง ไป กินบ่มาชมอืม แล้วก็ปล่อยให้กินเด้อ ง่ายหลงจักอยากหันอยากนี่ได้พี่น้องบัดนี้ เฮ็ดหยังก็อยากกินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาในเอาก่อน อะไรอ่ะ แม่ปัญหาก็อาบน้ำให้ยาเนาะ นี่ยังนี่แดงๆนี่มัน มันล่มบ่นี่ ผมเมื่อกี้ <laughs> ดื้อแห้งพี่น้อง ข้าวกินน้ำกับกินพร้อมกันบ่ได้ดอก เปลี่ยนกันเอา ถ้ามานั่งน้ำกับคั่วสะพะโตกแล้วเนาะ กินเลย ช่วงนี้กำลังดื้อกำลังปวดหัว <laughs> ขาดสายตาบ่ได้ อืม ไปพอ พาพอ ไปเดี๋ยวพอพาเลาะไป พอพาเลาะลิ้นเด้อ พาย่างเลาะลิ้นก่อนพี่น้อง ตอนเช้าตอนแรกต้อง ได้พาเพิ่นเข็นเลาะยามเช้าเนาะพี่น้องเพิ่นจะบ่เบื่อ เข็นเลาะไปเลาะมา กินอีกบ้าง เดี๋ยวเด้อขอเอาในออกก่อนเด้อ ให้คาคอ คายคาย ไอ้วะ ของเนี่ย ทำทิ้งไปเลยอ่ะ ติดแม่พี่น้องบ่อยาก เดี๋ยวนี้บ่อยากไปน้ำไผ่เดี๋ยวนี้ ไปแต่น้ำแม่ <laughs> ฮะตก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  ไปไปหน้าบ้านไป ไปพอพากินหน้าบ้านไป ไป ไปไปเลาะต่อไป พอพาเลาะไป อ่า เราชมบรรยากาศยามแรงๆพี่น้อง ออกจอนกะหากะว่างเนาะเมื่อคืนนี่กะ คนดินพี่น้องคนดินกะหากันแล้วนี่เนาะ คนดินใส่ทมห้องเฮือนพี่น้อง เนาะทางเล่ากะ ตะกี้กับดินประมาณนี้เนาะพี่น้อง ส่วนนี้ตักใส่ใหม่ ให้มันกว้างกว่านี้หน่อยเนาะ ให้มันมีพื้นที่ย่างเนี่ย นี่มันแคบพอพี่น้องเวลาย่างอย่างตะกี้ถอยรถเข้ามากะ จนสีสดฮอดเฮือนเนาะ อ่า อันนี้ไข่แน่เลยพี่น้องบัดนี้มันเอาดินมาใส่เลย เวลาแก่เข่าแก่หน้ามากะ สิได้ใกล้ๆเล่าเนี่ยสิได้จับโยนขึ้นเลย แล้วยำไห้ยำหน้ากะ มาถมบนนี้แล้วพี่น้องข้างเฮือน กี่บนนี้มันลุบเนาะเป็น โศกขึ้นตรงนี้แล้วนี่ ดินมาใส่ ใครแน่แต่มีกำแพงพี่น้องมีแหงไป หลายเติบเนาะ เวลาฝนตกฝนอย่างยามฝนกะ มันบ่ไหลลงไปใส่หน้าเพิ่น เอาดินมาใส่ใหม่ครับปลูกหยังก็งามพี่น้อง ปลูกผักปลูกหยังก็งาม ทางนี้เป็นนานผัก ของป้าเพิ่นปลูกไว้ ต้นมะคุ่งก็สุดไปเลยพี่น้อง ต้องได้ปลูกใหม่ เหลือละหมากซอกหมาก คนดินก็ใช้เวลา สี่ห้ามื้อเนาะพี่น้อง อ่า คนเฮือนเบาพอดแน่คนเฮือนเจ้าของแน่เนาะ เพราะว่ามันบ่ได้คนต่อเนื่อง ก็ยากลูกแน่พี่น้องบ่จักแล่นเอาลูกเอาหยังแน่ เพราะว่าคนได้แต่ช่วงยามแลงพี่น้องช่วงบ่มีแดดเนาะ ช่วงใดมีแดดก็เฮาเฮ็ดบ่ได้ มันแดดก็ คนตากแดดแต่ยังก็ยันเป็น ไข้เป็นหนาวเนาะยันเป็นวินเป็นหยัง แค่ไหนแต่เฮาคนยามแลงยามกลางคืนเนี่ยก็ เลิกเขาก็นอนเนาะ ไป ยังเลาะลิ้นยามแลง โอเค หากะกินข้าวแล้วพี่น้อง หากะกินข้าวแล้วน้องมิวกี้กะแม่เพิ่นหากะป้อนข้าวแล้ว อ่า เราเป็นยามแลง เดี๋ยวนี้รถเข็นก็บ่อยากนั่งเลยเดี๋ยวนี้มีแต่อยากให้อุ้ม อุ้มใส่รถเข็นนี่ มีแต่ อยากกระโดด เพิ่นบ่อยากนั่งเลยนี่ อุ้มใส่รถเข็นมีแต่อยากให้รถ อ้าว เอาหมกม่วงเขาก็ดำปื้อๆเอ้ยสิเป็นหมากสิบ่นี่ อืม กำลังเป็นหมากนิดหน่อยพี่น้อง ม่วงเป็นหล่าปีนี้ เป็นยังไง หือ เอ้ยอยากนอนหรอบ่ ดินก็ยังคนบ่ทันแล้วหรอกพี่น้องผู้ ยังบ่ทัน เคลียร์ซ้ำเนาะ ก็ยังอยู่บ่หลายพี่น้องเมื่อใดว่างๆก่อนจังสิต้อม จากสี คนใส่รถเข็นหา เทใส่บ่ได้มันลุบเนาะ พอเมื่อคืนนี่มันเด็กเลยพี่น้องก็เลยเศร้าก่อน เมื่อได้ว่างๆกันเนาะจังสี่คน เป็นพี่อย่างคืออยากให้ เออ เป็นอย่างคืออยากให้ เฮ้ เออ แขวช่องเล่ม แขวช่องเล่ม <laughs> เฮ้ เอาขึ้นรถแจ็คกับติดรถแจ็คได้เดี๋ยวนี้ว่าแต่ไฟเห็นขี่รถแจ็คอ่อนอยากให้ไปน้ำรถ <laughs> ทกทกทก ทกทกทก <laughs> เฮ้ มาหน่อย มาหน่อย เฮ้ <laughs> เริ่มใหญ่เริ่ม หูจักพ่อหูจักแม่เลยเห็นคนอื่นก็ย่านเลยเดี๋ยวนี้ ตะกี้เห็นไผก็บ่ย่านเดี๋ยวนี้เห็นไผก็อยากให้เลยได้พี่น้อง เห็นไผมาหยอกเพิ่นแปลกหน้านี่อยากให้เลย เฮ้ ไอ้เนี่ยแต่ผ้าเลาะเพิ่น เป็นยามแรง ถ้าอุ้มก็มีแต่อยากเบิ้นทำอุ้มเพิ่น เฮ้ย ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเนาะพี่น้องอ่า เมื่อกี้อยากนอนหรอบ่ ฮัลโหล อยากนอนหรอบ่ หืม อยากนอนหรอบ่ เฮ้ย กินแล้วบ่ข้าว อย่าป้อนข้าวที่เฮ้ยนี่ ป้อนบ่กินอ่า นิวกี้ นี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวมานี่ เฮ้ย ข้าวก็กินทีละน้อยพี่น้องเลย ตะกี้กินหลายอยู่ ตะกี้ส่งให้เพิ่นเต็มถ้วยก็กินเบิดถ้วยเนาะ เดี๋ยวนี้ส่งละสองสามบ่วงกับ บ่อยาก เป็นยังคือบ่อยากเข้าบ่ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ หมาเอ้ย อาบน้ำสองรอบเนี่ย อาบน้ำให้สองรอบเมื่อวานนี่สามรอบ <laughs>
หัวเบื่อเปียกเบิดหัวสุ่มเปะ
หมาเอ้ย ห่อนเอ้าขนาดพี่น้องยามแรงกะ หายังเขียดน้อยจะว่าได้ปะจ๊ะเนาะเห็นคนอื่นเขาไปเงี้ยกันยังได้ ห่อนเอ้าคือฝนสิตกกับบ่ตก แต่บนอื่นก็ตกอยู่เนาะ ทางเทิงก็เป็นซาฟอนเพิ่นกำลังปอกหน่อไม้ ค่ำแล้วอยากนอนแล้วมิวกี้กะฟืนไฟก็ยังบ่ทันเปิดเดี๋ยวสิเข้าไปหาเปิดฟืนเปิดไฟกับพ่อแม่พี่น้องเลยเอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจรกะสิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ปจรเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง